สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี วันนี้นะครับ ช่างใหญ่นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทม ทุกวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการตัดนะครับรองทรงสูงซอยสั้นนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าผู้ใหญ่นะนะครับ วิธีการตัดรองทรงสูงก็คืออะไร ความสูงไม่เกินนะครับ ไม่เกินอะไร ไม่เกินหนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยวัดจากอะไรวัดจากตีนผมนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นกรอบทรงจะอยู่นะครับ ประมาณนี้ใช่ไหมประมาณกลางคิ้วนะครับ กลางคิ้ว แล้วก็เลี้ยวลงมาเนี่ยกรอบทรงอยู่นี่ ทุยสูงนะครับ ก็ขึ้นมาเลย บนใบหูนะครับ บนใบหูนะ แต่ว่ามันต้องโค้งถูกไหมมันไม่ได้ตรงถูกไหมกรอบทรงอ่ะ มันต้องมีการทิ้งโค้งนะครับ เป็นรูปตัวยูนะเอาลุยเลยครับ สไลด์หวีขึ้นไปเลยครับ ตักเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งแนบสองยกสามรอยชัวร์เลย เอาหวีด้านเอาหวีด้านถี่ดิ ให้มันสั้นหน่อย อ่ะไล่ขึ้นไปเลยครับ หนึ่งแนบสองยกสามรอย น้อยไป ไม่กล้าตัดไงนั่นแหละ สไลด์ขึ้นไปเลย ดี นั่นแหละ
นี้วัดมาวัด
นั่นแหละ นั่นแหละเอาปลายหวีไล่ขึ้นไป เยี่ยม นั่นแหละ
ช่างใหญ่ตัดผม
เราต้องกล้าหน่อย ตัดผมอ่ะ มันไม่กล้าไม่ได้ ยิกยิกยักไม่ได้ ดี ไล่เลย ตรงไหนมันนั่นแหละตรงไหนมัน
การสอนตัดผม
ยังอยู่ ยาวก็ไล่เลยให้มันให้มันบาง นั่นแหละ ดีตรงไหนไล่เลย
ก็เลย
เราขึ้นกรอบทรงด้วยด้วยหวีก่อนใช่ไหม มันจะได้ทำงานจบงานไวไง ถ้าขึ้นรองฟันด้วยอะไร รองฟันหรือบล็อกอ่ะ เบอร์หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราต้องมาเก็บกรอบอีกใช่ไหม ทีนี้เราเก็บกรอบข้างบนก่อน ลบขอบลบเหลี่ยมไปเลยเนี่ยมันจะง่าย จะไว
กินฟรีเนื่องในวันเกิด
นั่นแหละ ลุยเลย ตรงนี้ไม่สวย สไลด์ใหม่ดิ ตัวเนี้ยมันดำอยู่ ดี อืม นั่นแหละ ดี สวย อ่า ดีขึ้นไหมพี่ว่า มา ต้องรู้นะ เยี่ยม ไป ไปเลย นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ไป ดี เอาไล่มันเลย ตั้งแต่โน่น เดี๋ยว หยุดก่อน หยุด เอาหวีไล่ตั้งแต่ตีนผมขึ้นมา ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นี่ นี่นี่แหละกรอบทรงอยู่นี่ ไล่ขึ้นมา ไกด์ไลน์อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย ไล่ขึ้นมา นั่นแหละใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาห้ามออกนอกหวี ให้มันอยู่ในหวีนั่นแหละ สไลด์ใหม่ไม่สวย อย่าออกนอกหวีมุมปัตเตอร์เลียนอ่ะ มุมขวาอย่าออกนอกหวีนั่นแหละเยี่ยม เอาไล่มาใหม่ มาใหม่มันต่ำอยู่ ตักตักแล้วโยก ไถ อย่าออกนอกหวีไง นั่นแหละ ไล่ขึ้นมา กรอบทรงอยู่นี่นั่นแหละเยี่ยม นั่นแหละ นั่นแหละไล่ไป อืม อืมยังดำอยู่เนี่ยไล่ใหม่ นั่นแหละตรงไหนที่มันยังหนามันก็พี่ไปย้ำไถย้ำขยี้ไงย้ำย้ำซ้ำๆพี่เขาเรียกว่าขยี้ เออนั่นแหละโอเคไหม ตรงนี้มันขาวมันสั้นก็อย่าไปยุ่งมันเยอะเราต้องมายุ่งตรงนี้เยอะหน่อยใช่ไหม เออนั่นแหละข้ามมา นั่นแหละ ดี ดี นั่นแหละ ตรงนี้มันหนาพี่สไลด์ขึ้นไปเลย นอนหวีนอน นั่นแหละสไลด์เลย นั่นแหละเยี่ยมใช่ อืม นั่นแหละ ที่เราซ้อมมา นอนหวีเอียงหวีพลิกหวีคว่ำหวีอ่ะ เอามาใช้ตอนเนี้ย นั่นแหละ ไปสวยยังถ้าสวยก็ไป นั่นแหละไป นั่นแหละสวยแล้วไปเลยไล่ขึ้นมา อืม กรอบทรงมันอยู่นี่ใช่ไหม เหนือใบหูอ่ะสไลด์ขึ้นมา นั่นแหละ อืม ยืนตัวตรงๆยืนเอาเดินหน้าเอาเอาขาขาหน้าก้าวขาหน้าแบบเงี้ยก้าวเออก้าวอย่างเงี้ยเออตั้งท่าให้มันทะมัดทะแมง ให้มันเหมือนช่างตัดผมหน่อย ไม่ใช่ไปยืนหลังค่อม อายุแปดสิบหลังค่อมนะจะบอกให้หกสิบเจ็ดสิบเริ่มจะค่อมแล้ว ก็ไปโก่งโครงสร้างกระโหลก โครงสร้างพวก เอออะไร กระดูก นั่นแหละเยี่ยมไปทำไป สไลด์ขึ้นมาให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดนึง อืมคุณบอก เราบอกว่าคุณลูกค้าขออนุญาตก้มหัวให้นิดนึงนะคะเนี่ยเห็นไหม พอลุงแข็งปึ๊กเลย นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม นั่นแหละไป ก็เอียงหวีเลยเอียงหวีไล่มาไล่ตอนนี้มาถ้าตอนนี้มาไล่มา อย่าออกนอกหวีใช้มุมขวาเออใช่ไหม ไล่ไป ดี ตรงเนี้ยต้องระวังใช่ไหมอย่าไปบางให้หนาหน่อย ต้องหลบหลีก เยี่ยม หนาอยู่ เอียงหวี อืม อืมใช่ไหม ค่อยๆทำไป นั่นแหละ เอาพอ เดี๋ยวเราใช้เดี๋ยวเรามาใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์จุดห้าช่วย นะ ดี นั่นแหละ เยี่ยม ก็ไถมาบรรจบกับ center ตรงกลางศีรษะเออน่ะเยี่ยมพี่นั่นแหละ ไปลองฟันไปชะโงกดูเขาก็รู้เรื่อง แต่การเดินหวี สไลด์หวีพวกเนี้ยต้องฝึกเยอะๆ นะ นั่นแหละ อืม เยี่ยม ยังหนาอยู่หลังไม่หัวเห็นไหมน่ะ นี่ตรงนี้นี่ยังหนาอยู่เนี่ยมองจากสะพานใหม่ก็เห็น นอนหวี เออนั่นแหละ นั่นแหละ เอาออกอยู่ข้างบนมันหนายาวไป นั่นแหละ มือนิ่งๆตอนตักหวีตอนไถปัตตาเลี่ยนน่ะมือซ้ายนิ่งๆพี่อย่าลูดอย่าลูดตาม อย่าลูดตามอะไร อย่าลูดขึ้นไปแบบแบบแบบปัตตาเลี่ยนไถไม่ทันน่ะ ต้องมือซ้ายนิ่งๆตักแล้วหยุด นั่นแหละ ดี ดี สไลด์ขึ้นมาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ อย่าลังเลพี่ตัดเลยชั่วชั่วเลยตักขึ้นมาแล้วต้องไถเลยพี่ ไม่ใช่ไปตักสองสามครั้งเพิ่งไถไม่ใช่นะ ตักแล้วชั่วเลย เรามั่นใจอยู่แล้วพี่ว่าทรงมันคือรองทรงสูง อย่าไปลังเล เอียงหวีสไลด์มาเลย นั่นแหละ เอียงหวีสไลด์มาเลย ดี นั่นแหละ ดี นั่นแหละ ไปไล่มาตั้งแต่นู่นพี่ตั้งแต่จอนนู่นนะ จอนไล่มา สไลด์ขึ้นมานั่นแหละ ตัดแค่จัดจากอะไรสั้นไปหายาวมันไม่มีอะไรพี่ เราอยู่บนหวี นั่นแหละ ตรงนี้ไม่สวยสไลด์ใหม่ บิดหวีออกนิดนึง ตักแล้วบิดหวีออกนิดนึงค่อยไถ ตักแล้วบิดหวีแล้วไถ อย่างเงี้ย ตักแล้วโยกหวีนิดนึงแล้วไถอย่างเงี้ย นะ สไลด์อีกมันมันขั้นอยู่เนี่ยนอนหวีสไลด์ขึ้นมา นอนนอน นั่นแหละ ไล่ขึ้นมา น่ะ ดี นั่นแหละ หนึ่งสันหวีขี้ตีนผมปลายหวีงัดออก แล้วสไลด์ขึ้นมาหนึ่งแนบสองยกสามรอยนั่นแหละ นั่นแหละสวยยัง ไปดูสะโงกดูพี่ ไม่มีกระจกให้ดูหรอกเป็นไงมั่ง ไงซ้ายขวาข้างไหนสูงข้างไหนต่ำ ข้างไหนหนาคิดเองเจอเอง ข้างนี้ยังหนาอยู่เนี่ย เนี่ยตัดสินใจเอา งั้นเนี่ยเอาพอมาข้างนี้ ดำอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นผมสองสีด้วย นั่นแหละ นั่นแหละ ดี ดีดูชะโงกดูดิสวยยัง ซ้ายขวา มองแวบเดียวสองวินาทีหนึ่งสองสวยแล้วเอารองฟันมาช่วย เอารองฟันเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งกับศูนย์จุดห้าใช่ไหม
ใช่เอาเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวศูนย์จุดห้าเราเก็บข้างล่างแค่นั้นเอง สวมเลย มาเลย ใช่ไหมดันเชิดขึ้นไป นั่นแหละ เชิดเชิดขึ้นไป พอจะสูงอยู่ข้างล่างนะจะสูงนั่นแหละ เชิดเชิดขึ้นไปพับหูลงสิครับมือซ้ายอ่ะ ตะแคงนั่นแหละ นั่นแหละเยี่ยม ฮะ น้อยไป ตรงนี้มันหนาไป
ได้ได้ได้เดี๋ยวนี้
พี่เอียงพี่เอียงหยุดก่อน พี่เอียงไปเนี่ยมันกินนิดเดียวมันไม่โดนนะผมต้องการให้ตรงนี้มันบางพี่ก็ต้องเชิดขึ้นไปอย่างเงี้ย โอเคไหม นั่นแหละไป นั่นแหละไป นั่นแหละ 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 อย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูง ต่ำๆพอแค่นี้พออย่ายุ่งไปถึงตรงนู้นนะแค่นี้ ตวัดได้ก็ตวัดเออนั่นแหละ นั่นแหละอย่าไปขยี้ตรงนี้เยอะมันขาว ข้ามมา นั่นแหละ
ชื่ออะไร
นั่นแหละ มามาเรื่อยมา มาเรื่อย ดี ดี
ยี่สิบสี่
เยี่ยมนั่นแหละ
ยี่สิบสี่เหรอ
นั่นแหละ
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โอเค ยังเพิ่งจะถึงสิบหก ตั้งเลย
ตวัดขึ้นไปเลย
ครับ รถยี่สิบสี่
นั่นแหละ ตรงนี้ นั่นแหละตวัดขึ้นไปนิดนึงตรงนี้ เออเชิดเชิดฟันขึ้นดิ เออ นั่นแหละ
ว้าย
เอา ศูนย์จุดห้ามาไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไร
ให้ไวๆเร็วๆลองฟัน ศูนย์จุดห้า มา คุณลุงจับไว้จับปิดเอามือปิดจมูกไว้
น้าเอาปิดมือหน่อย ปิดหน่อยไว้หน่อย
จับไว้
ข้างล่างนะ
เอาตัดสินใจเลย ข้างล่างตรงนี้เราไถทิ้งตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ตัดตรงเนี้ยตวัดเลย ไปรอบหัวเลยให้ไว งานแบบรอเยอะมากเลยวันนี้ ไป นั่นแหละ จะสูงจะสูงนะตีนผมอย่างเดียว ไป ให้ไวๆ นั่นแหละ อย่าสูงอย่าสูง ขึ้นไปสักครึ่งเซนน่ะนิดเดียว เราจะให้มันเก็บตีนผมหน่อย
อืม
ไป
ต้องต้องไปลงไหม
ใช่ป่ะ
ถ้า เดี๋ยวเดินมาไม้หมด
พอ พอพอพอเอาหวีแต่งมา ความฟันฟันศูนย์นะ ถ้าล่างตวัดทิ้งเลย จนจอนอ่ะ นิดเดียว ลงไปอีกลงไปอีก ตั้งแต่ไถตอนนี้ขึ้นมาตวัดขึ้นนิดเดียว พอพอ พอ เอาเก็บใช้เก็บตีนผมเลย
น้าเอียนนิดนึง
เก็บตีนผม ตรงไหนไม่สวยเก็บเลยตรงนี้ ตรงนี้ใช้กลางหวีสไลด์ดิ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไป ไปเก็บไปก็หมดลงครับลุง ตรงนี้มันดำไปนิดนึง ใช้กลางบีสไลด์ขึ้นกลางกลาง นั่นแหละ บิดปลายเบียมาด้วยผลักมาบิดนิดนึง ดี อ่ะตรงนี้นิดนึงสไลด์อีก ไม่สวย นั่นแหละ ค่อยๆไล่มานิดนึงอีกนิดนึง ไล่หวีขึ้นไปเลย นั่นแหละ ผมหัวคุณลุงเป็นหลุมใช่ไหมมันจะมีความความเข้มไหม
ใช่
ผมมันยาวไงก็ค่อยๆสไลด์ออกต้องมิลสองมิล นั่นแหละ ตัดหัวที่มีปัญหาเยอะๆไอ้หัวทุยๆสวยๆไปหาที่ไหนก็ได้
อืมใช่ใช่ใช่
ตัดยังไงก็สวยทุยอ่ะ หัวที่มีปัญหาน่ะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นพวกเนี้ยเป็นหลุมเป็นคลองพวกเนี้ย เราไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะ มันต้อง อธิษฐานจิตแล้วนะ อืมนั่นแหละเอาไปเก็บรายละเอียดเลย อย่าสูงอย่าสูงเก็บตีนผมอย่างเดียว อย่าไปยุ่งกับ ศูนย์จุดห้า พี่ ศูนย์จุดห้า มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าพี่เอาฟันศูนย์ไปตวัดตวัดมันก็เป็นเส้นแล้วพี่มันก็สั้นแล้ว ให้เก็บตีนผมอย่างเดียว อืมนั่นแหละ ใช้มุมมา ใช้มุมนี้ใส่ นิดเดียวใช่ไหมใช้มุมนิดเดียว ใช่ไหม อ่ะพอซอยผม อยากจะฉีดน้ำก็ฉีดน้ำพี่ ฉีดหน่อย ถ้าแล้วข้างหลังไม่เห็นฉีดเลย ฉีดแต่หน้าบ้านหลังบ้านยังแห้งอยู่เลย
ทำเช่นทำนี้
เอาไป อืม ตัดตรงๆไปเลยน้อยไปเอาอีก อืม เลยสองนิ้วตัดออกเลยนะ สองนิ้วเราเนี่ย หวียกเลย น้อยไป สองนิ้วนับ นับ พี่นับหนึ่งหนึ่งสองเลยสองตัดเลยตรงๆนั่นแหละหวีไป สองนิ้วทั้งหัวพี่ ตัดเลย ตรงๆนั่นแหละ เผลอๆพี่ตัดสองนิ้วก็บอกมันยาวอยู่พี่ทำไงพี่ก็ต้องตัดนิ้วเดียวถูกไหม นั่นแหละ อ พอหยุดหยุดพอแล้ว อ่ะมันข้างๆวนไป สองนิ้วทั้งหัวพี่มันมันนี่มันนี่มันสองหรือสามพี่ พี่อย่าลอยอย่าลอยแนบเลย นิ้วพี่ต้องแนบ นั่นแหละตัด นิ้วต้องแนบศีรษะถูกไหมวัดมันกะวัดระยะไง ไม่ใช่สามนะนิ้วก้อยไม่นิ้วก้อยไม่เกี่ยวสายตัด นั่นแหละ ตัดเลย ทรงอะไร
ของนักเรียนค่ะ
ข้างบนยาวไปเลยข้างบนยังยาวเลย
บน
ข้างหน้ายาวข้างหน้ายาวไป
อาจารย์ใช้ใช้เบอร์สี่เลยมาหรือว่าสั้น
ไม่ไม่หวีไล่
เอาหวีไล่มันมันตรงอื่นนะคะ
เขาหวีไล่
ตรงข้าง
ตัวเนี้ย
ตรงนี้หน่อย ค่ะ
มันมันยาวไป
แล้วมันยาวไปแล้วตรงนี้ก็ยาวไปนะคะ
ใช่ข้างหน้ายาวไปไปตัดใหม่
ค่ะ
เอาเดี๋ยวให้ให้ช่าง
ช่างวัน
ช่างวันช่วยดูหน่อย
ช่างวันใกล้
นี่ก็น้ำก็ผม
ตัดไป นั่นแหละสองนิ้วไม่ใช่สามนะ นั่นแหละตัดไป อืม สองสองไม่ใช่หนึ่ง ตรงนั้นนะยิ่งต้องระวังด้วย ถ้าพี่ไปฟังนิ้วเดียวเรียบร้อยเลยสั้นลงไปอีก เอาใหม่ไล่ตรงนี้ใหม่ไล่แต่ข้างๆมา สองนิ้ว ตัดเลย โค้งนิ้วตามด้วยศีรษะหน่อยพี่ หมุนไป นั่นแหละ ตัดไป
สามสี่ห้า
นั่นแหละ ข้างหลังไล่ใหม่ดิ ไปไล่จากไปไล่จากนู้นมา นั่นแหละ สองนิ้วมันยาวอยู่นั่นแหละตัด หมุนไปเรื่อย เอาให้หมดเลยพี่ นั่นแหละ ไปหมุนไปเรื่อย หมุนให้สุดแถวไปเลยนะหมุนไป นั่นแหละ สองสองสองไม่ใช่หนึ่ง สองนิ้วพี่อย่าเอาพี่พี่ต้องเป็นสองนิ้วพี่เนี่ยสองนิ้วเนี่ย ถ้าพี่เอานิ้วหนึ่งปั๊บเนี่ยมันจะสั้นทันทีเลยนะ มันจะมันจะสั้นอยู่จุดเดียวจุดที่พี่วางนิ้วเดียวนะให้ระวัง ต้องแม่นพี่ นั่นแหละ ถ้านิ้วเดียวพี่ก็ต้องนิ้วเดียวทั้งหัวแต่มันสั้น ลูกค้าสั่งไม่เอาสั้นนะพี่ไปตัดสั้นมันมีปัญหาอีก นั่นแหละ เอาให้หมดอย่าให้เหลือ นั่นแหละหวีหวีออกมาก็ได้หวีออกมา หวีออกแล้วคีบ หวีออกมา หวีออกมาแล้วนิ้วคีบนิ้วมายืนอยู่ที่เดิมมาถูกแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น เอาไปทำไป สองนิ้วนะ สองนะไม่ใช่หนึ่ง นั่นแหละเอาไป เดี๋ยวรู้สึกหวีออกใหม่ นั่นแหละ วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับนายแบบและวิทยากรนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ ก็ขอให้ทั้งสองท่านกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืน เดินทางกลับบ้านปลอดภัย ไล่ดิเอาเอากรรไกรมาไล่ดิตรงนี้มันหนาไป ไล่ขึ้นไปเลยหนึ่งสองสามสี่ พลิกหวีลงด้วย หนึ่งสองสามสี่ทำรอบหัวเลย ตรงไหนมันยาวมันเลยปีกใช่ไหม มันเลยกรอบทรงอ่ะตัดสอยออก เลยกรอบทรงอ่ะสอยออก นั่นแหละตัดไป ไม่งั้นถ้าเราไม่เก็บปีกตัวเนี้ย ปีกมันจะมันผมมันจะเป็นมันจะเป็นปีกมันจะเป็นขอบ ถ้าผมมันยาวก็ต้องหวีแล้วคีบตัด แต่อันเนี้ยผมมันสั้นก็ต้องอนุโลม นะครับ ไปเดินไปเลยรอบหัวเลยครับ นั่นแหละไล่ไป
ไปนิดนึง
ถ้าจะให้ไวก็ต้องใช้อะไรกรรไกรที่มีความยาวประมาณหกนิ้วขึ้นไปอ่ะ มันจะทำให้หน้ากว้างใช่ไหมมันจะตัดได้เร็วขึ้น ต้องลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือ นะ
เขียนตรงไหนอ่ะ
ดี ไป ถ้าผ่านมือช่างบันปล่อยเลย ไม่ต้องมาถามผมนะ ครับ นั่นแหละ พี่วันตัดสินใจปล่อยลูกค้าออกไปเลยนะครับถ้าสวยแล้ว ดูกว้างๆดูภาพรวม ครับรุ่นพี่นะนะครับช่างวันเป็นจิตอาสารุ่นพี่ นะครับช่างตั้มเป็นจิตอาสารุ่นน้องนะ ก็ให้รุ่นพี่นะครับดูแลรุ่นน้อง
โอ้ย
ตัดให้สวยๆนะ ครับ ปล่อยเลยพี่ปล่อยลูกค้าได้เลย
นอนหนูกู
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคลิปนี้สวัสดีครับ